สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Aksorn Learn พบกับครูพิยุทธในวิชาคณิตศาสตร์ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง หน่วยการเรียนรู้เรื่องของเลขยกกำลัง วันนี้เราจะเรียนกันในหัวข้อที่ว่า การนำเลขยกกำลังไปใช้ในชีวิตจริง ไปดูกันเลยครับ
เรามาถึงหัวข้อสุดท้ายนะครับของเรื่องเลขยกกำลังละนะครับซึ่งคราวที่แล้วเนี้ยนะครับครูก็ได้พูดถึง สัญญากรทางวิทยาศาสตร์นะครับแล้วก็การดำเนินการของสัญญากรทางวิทยาศาสตร์ไปแล้วนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาดูกันในเรื่องของการเอาสัญญากรเนี่ยนะครับไปใช้ในชีวิตจริง นะครับอย่างที่บอกนะครับนักเรียนจะเห็นว่าสัญญากรเนี่ยคือการเขียนนะครับแสดงจำนวนที่มีค่ามากๆหรือมีค่าน้อยๆหรือจำนวนที่มีดูว่ามันยุ่งยากซับซ้อนเนี่ยนะครับเขียนจำนวนเหล่านี้เนี่ยให้สั้นแล้วก็กระชับมากขึ้นนะครับจึงมีการกำหนดคำนำหน้าหน่วยในระบบ เอส ไอ นะครับระบบ เอส ไอ คือระบบทางวิทยาศาสตร์เนี่ยนะครับโดยใช้สัญญากรเนี่ยเอามาวางไว้หน้าหน่วยของจำนวนนั้นๆนะครับดูนักเรียนดูตารางอันนี้นะครับเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยนักเรียนเรียนวิทยาศาสตร์เนี่ยจะได้เอาตรงนี้เนี่ยไปใช้ได้นะครับ เห็นไหมนะครับใน จำนวนแรกนะครับจำนวนแรกล้านล้านเลย ล้านล้านนะครับล้านล้านคือสิบกำลังหกคูณสิบกำลังหกถูกปะนะบวกกันก็ได้สิบยกกำลังสิบสองมีสิบ สิบสองตัวนะครับซึ่งล้านล้านเนี่ยเราจะเรียกมันว่าเทระ นะครับ เทระไบต์ของความจุนะครับคอมพิวเตอร์นะครับใช้สัญลักษณ์ย่อว่า T ค่าประจำหลักเนี่ยนะครับล้านล้าน นะครับจากนั้นมาก็ถัดมาเป็นพันล้านพันล้านคือจิกะนะครับหรือว่านักเรียนชอบเรียกว่ากิ๊ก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 อะไรอย่างเนี้ยนะครับ นะก็ อันนี้คือสิบกำลังเก้านะครับ ส่วนจำนวนหนึ่งล้านธรรมดานะครับเขาเรียกว่าเมกะนะครับเมกะก็คือหนึ่งล้านนะ นักเรียนคงคุ้นกับคำว่ากิโลกิโลคือพันใช่ไหม นะครับกิโลคือ หนึ่งพัน ใช้สัญลักษณ์ว่า K ตัวเล็กนะครับ มิลลิมิลลิเล็กเล็กหรือเล็กหรือใหญ่ครับมิลลิเล็กเล็กหรือใหญ่ เล็กนะครับพอมันเล็กเนี่ยเลขยกกำลังตรงนี้ก็จะติดลบคือหนึ่งในพันส่วน นะครับหนึ่งในพันส่วนมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับหรือว่ามิลลิ ต่อมาไมโครนะครับไมโครใช้สัญลักษณ์เป็นอย่างนี้นะครับเขียนว่าเหมือนคล้ายๆกับตัวมิวนะครับ อ่าไมโครคือสิบกำลังลบหก หนึ่งในล้านส่วนครับ หนึ่งในล้านส่วนคือหนึ่งส่วนล้านครับเห็นไหมครับนักเรียนหนึ่งส่วนล้านพอเขียนเป็นทศนิยมเนี่ยก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ตัวเลยแล้วค่อยเลขหนึ่ง นะครับถ้านักเรียนต้องมานั่งเขียนศูนย์ ห้าตัวเนี่ยนะครับหรือ เขียนศูนย์ สิบสองตัวอย่างนี้เนี่ยก็จะลำบากและยุ่งยากถูกไหม นะครับเขาก็เลยมาเปลี่ยนเป็นสัญกรนะครับนักเรียนคงเห็นแล้วล่ะว่าสัญกรเนี่ยเอามาใช้อะไรในชีวิตจริงนะครับเล็กลงไปอีกก็คือนาโนและเล็กสุดๆเลยก็คือพิโกนะครับพิโกนะครับ ใช้สัญลักษณ์ว่า P ตัวเล็กนะครับ อันนี้คือหน่วย เอส ไอ ในวิชาวิทยาศาสตร์ที่ จะเอาสัญกรเนี่ยเอาไปใช้ได้ในชีวิตจริงนะครับ ต่อมาครับ นะ ในชีวิตประจำวันในชีวิตประจำวันสิ่งที่นักเรียนจะพบเห็นบ่อยๆเลยนะครับที่ใช้สัญกรทางวิทยาศาสตร์เนี่ยก็คือสิ่งที่มันใหญ่มากๆอ่ะ ครูขอยกตัวอย่างสิ่งที่มันใหญ่มากๆหน่อยนะครับใหญ่มากๆเงยไปบนฟ้าเห็นดวงอาทิตย์ นะครับดวงอาทิตย์เนี่ย โหมีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ หนึ่งจุดสามเก้า คูณสิบยกกำลังเก้าเมตรหรือ เป็นล้านเลยนะครับ นะเป็นล้านหรือเป็นร้อยล้านเลยเนี่ย นักเรียนลองดูซินะครับสิบกำลังเก้า นะครับ หนึ่งล้านกว่าเลยนะครับหนึ่ง หนึ่งจุดสามเก้าคูณสิบกำลังเก้าเมตรเนี่ยนะครับหรือ อ่าหนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นกิโลเมตรนะครับตรงนี้ ดวงอาทิตย์ใหญ่มากนะครับอ่าถัดมาก็เป็นโลกของเราโลกของเราอาจจะเล็กกว่าดวงอาทิตย์หน่อยนึงนะครับก็เป็น หนึ่งจุดสองเจ็ดคูณสิบกำลังเจ็ดเมตรนะครับหรือเส้นผ่าศูนย์กลางก็ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย กิโลเมตรไม่หน่อยนะเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ยอันนี้นะครับแล้วก็ดวงจันทร์นะครับดวงจันทร์ก็จะเล็กลงมาอีกนะครับก็เป็น สามจุดสี่เจ็ดคูณสิบกำลังหกเมตรนะครับนักเรียนจะเห็นว่าเลขยกกำลังที่ใช้นะครับ จะถูก ลดลงมาเรื่อยๆนะครับตามจำนวนที่เล็กลงนะครับประมาณนี้ นะครับอันนี้คือสิ่งที่นักเรียนเห็นอันนี้คือตัวตัวใหญ่นะอ่ะคราวนี้ถ้าเป็นตัวเล็กล่ะ ตัวเล็กล่ะมีอะไรบ้างนะคนไทยส่วนสูงเฉลี่ยของคนไทยเนี่ยคือ หนึ่งจุดหกสาม เมตรนะครับหรือหนึ่งร้อยหกสิบสามเซนติเมตร นะครับอ่ะเล็กลงมาอีก ยุงจ้ะยุงตัวเล็กไหมเล็กนะครับยุงเนี่ยมีลำตัวประมาณห้าคูณสิบกำลังลบสามเมตรหรือห้ามิลลิเมตรเท่านั้น นะครับตรงนี้คือการเอาส่วนเอ่อเอาหน่วยสัญกรเอาไปใช้นะครับ อ่าหัวปากกาปากกาที่นักเรียนที่เอามาเขียนเรียนกันเนี่ย นะปากกาลูกลื่นเนี่ย ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตรหรือห้าคูณสิบกำลังลบสี่เมตรนะครับยิ่งเล็กหนักเข้าไปอีกเซลล์เม็ดเลือดแดงครับ เม็ดเลือดแดงของเราเนี่ยนะครับมีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณเจ็ดคูณสิบกำลังลบหกเมตรหรือเจ็ดไมโครเมตรเกิดปิดหนึ่งเองนะครับนิดเดียวนะครับนี่คือ สัญกรที่ถูกเขียน เอามาในชีวิตจริงนะครับ นะอ่ามาดูการคำนวณกันบ้างนะครับโจทย์ปัญหาของเรานะครับ ในลักษณะของโจทย์ปัญหาของสัญกรณ์ทางวิทยาศาสตร์เนี่ยก็คือการเอาสัญกรณ์ต่างๆเนี่ยนะครับเอามาดำเนินการบวกลบคูณหารกันนะครับมาดูตัวอย่างที่สิบห้าในหน้าหนังสือเรียนของเรานะครับ ไฮโดรเจนหนึ่งอะตอมนะครับมีมวลประมาณ หนึ่งจุดหกเจ็ด คูณสิบกำลังลบยี่สิบเอ็ด ลบยี่สิบเจ็ดกิโลกรัม นะครับ อันนี้คือหนึ่งนะหนึ่งอะตอมมีเท่านี้ครับ ถ้าเขาถามว่าไฮโดรเจนจำนวนห้าคูณสิบกำลังสามอะตอมจะมีมวลเท่าไหร่ อ่าอันนี้นักเรียนรู้ใช่ไหมครับเอามาทำรายการหนึ่งอะตอมมีเท่านี้นะครับห้าคูณสิบกำลังสามอะตอมมีเท่าไหร่ ทำรายการ คูณกันถูกไหมครับ นะอ่าตรงนี้ step แรกคือนักเรียนต้องอ่านแล้วก็ตีความให้ได้ก่อนนะครับว่าโจทย์ปัญหาเนี่ยถามหาอะไรแล้วก็อยากจะมาดำเนินการแบบไหน นะครับ เห็นไหมตรงนี้เราก็จะนำตัวแรกกับตัวนี้เอามาคูณกันนะครับเขาก็จะเขียนนะครับอ่าหนึ่งอะตอมมีเท่านี้นะครับดังนั้นเท่านี้อะตอมเนี่ยก็คือเอาสองจำนวนนี้มาคูณกัน นะครับสัญกรณ์สองจำนวนคูณกันทำอย่างไรจำได้ไหม ก็เอาตัวเลขคูณกับตัวเลขเห็นไหมครับก็เป็น หนึ่งจุดหกเจ็ด คูณสิบกำลังห้าแบบนี้ นะครับและเลขยกกำลังฐานสิบคูณกับเลขยกกำลังฐานสิบนะครับเป็นแบบนี้ซึ่งเลขยกกำลังฐานเหมือนกันคูณกันเอาเลขชี้กำลังทำอะไรกัน บวกกันนะครับลบยี่สิบเจ็ดบวกสามก็กลายเป็นสิบยกกำลังลบยี่สิบสี่นะครับ และ หนึ่งจุดหกเจ็ด คูณกับห้าก็เป็น แปดจุดสามห้า นะครับเพราะฉะนั้นนะครับไฮโดรเจนจำนวนห้าคูณสิบกำลังสามอะตอมก็จะมีมวล แปดจุดสามห้า คูณสิบยกกำลังลบยี่สิบสี่กิโลกรัมก็ตอบตัวนี้นะครับ เห็นไหมนะครับอันนี้ง่ายๆนะอ่ะเอามาคูณกันนะครับ ลองดูอีกสักตัวอย่างสองตัวอย่างนะครับ มาดู ดวงจันทร์อยู่ห่างจากโลกประมาณ สามจุดแปด คูณสิบยกกำลังห้ากิโลเมตร นะครับนักดาราศาสตร์พบว่าดวงจันทร์โคจรห่างจากโลกออกไปอีกปีละประมาณสี่เซนครับ นักเรียนอาจจะดูเหมือนน้อยนะครับ แต่ว่าถ้าหลายๆปีขึ้นมาเนี่ยเริ่มมีปัญหานะครับ นะครับดวงจันทร์เนี่ยจะเริ่มออกเริ่มออกจากโลกไปประมาณปีละสี่เซนติเมตรจงหาว่าต้องใช้เวลาประมาณกี่ปีครับ ดวงจันทร์เนี่ยจึงจะห่างออกจากโลกไปอีก สามจุดแปด คูณสิบยกกำลังห้า กิโลเมตร นะครับ อ่าเรามาดูกันเรามาดูกันนะครับ ข้อนี้ใช้ใช้ใช้วิธีการทำอะไรครับ อ่าหารถูกไหมแต่เวลาหารเนี่ยมันไม่ได้หารธรรมดานะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าอันเนี้ยหน่วยเป็นกิโลเมตรแต่ตรงเนี้ยหน่วยเป็นอะไรครับเป็นเซนติเมตรถูกไหม นะครับเพราะฉะนั้น มีสองช้อยให้เลือกครับ จะเปลี่ยนเซนติเมตรเป็นกิโลเมตร หรือเปลี่ยนกิโลเมตรเป็นเซนติเมตรถึงจะง่าย ถ้าเปลี่ยนเซนติเมตรเป็นกิโลเมตรเนี่ยมันจะน้อยมากเลขยกกำลังติดลบนักเรียนต้องไม่ชอบแน่ ถูกไหมแต่ถ้าเปลี่ยนจากกิโลเมตรเป็นเซนติเมตรโอเคมันเยอะหน่อยแต่ว่าเลขยกกำลังเนี่ยมันสามารถเขียนในรูปของสัญญากรได้ นะครับตรงนี้เนี่ยนักเรียนก็อาจจะเลือกเป็น เปลี่ยนจากอะไรครับกิโลเมตรเป็นเซนติเมตรอ่ะมาดูกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราต้องการจะเปลี่ยนจากกิโลเมตรให้เป็นเซนติเมตร หนึ่งกิโล นะครับ เท่ากับ สิบกำลังสองนะครับหนึ่งกิโลเมตรมีพันเมตร นะครับ หนึ่งเมตรมีร้อยเซนนะครับก็คือเอาสิบกำลังสองคือร้อยแล้วก็คูณกับสิบกำลังสามคือพันเพราะฉะนั้นหนึ่งกิโลเมตรเท่ากับสิบยกกำลังห้าเซนติเมตรถูกไหม นะเพราะฉะนั้นเนี่ย สามจุดแปด คูณสิบกำลังห้ากิโลเนี่ยก็จะเท่ากับ สามจุดแปด คูณสิบยกกำลังสิบเซน นะครับ นะอันนี้คือ ระยะห่างนะครับระยะห่างนะครับ แต่เขาบอกว่าดวงจันทร์เนี่ยห่างออกจากโลกเนี่ยสี่เซนใช้หนึ่งปี นะครับแล้ว สามจุดแปด คูณสิบกำลังสิบเซนเนี่ยจะใช้กี่ปี นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะเอาจำนวนนี้ตั้งนะครับในหนึ่งปีก็คูณด้วยหนึ่งแล้วก็หารด้วยสี่นะครับ โอเคนักเรียนสังเกตเห็นไหมอ่าโอเคนะครับพอหารกันแล้วก็จะได้ เก้าจุดห้า คูณสิบกำลังเก้าปี นะครับเพราะฉะนั้นก็ตอบว่าถ้าดวงจันทร์เนี่ยนะครับอยากจะห่างออกจากโลกไปอีกประมาณ สามจุดแปด คูณสิบกำลังห้ากิโลเนี่ยก็จะใช้เวลาประมาณ เก้าจุดห้า คูณสิบกำลังเก้าปี นะครับเห็นไหมครับว่าอันนี้สัญญากรเนี่ยก็มีประโยชน์ในการใช้ในเรื่องของการหารด้วยนะครับ นะครับอ่ะลองมาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับดวงจันทร์ครับ มีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณเท่านี้เมตรอยากจะหาปริมาตรของดวงจันทร์ครับ เอาละ มีคำใหม่มาอีกละคำว่าปริมาตรของดวงจันทร์นะครับครูก็เลยกำหนดมาให้ครับว่าถ้าเราให้พายเนี่ยนะมีค่าเท่ากับประมาณเท่ากับยี่สิบสองส่วนเจ็ดประมาณยี่สิบสองส่วนเจ็ดแล้วก็ปริมาตรของทรงกลมเนี่ยหาได้จากสี่ส่วนสามพาย r กำลังสามครับ ก็คือเอาสี่ส่วนสามคูณกับยี่สิบสองส่วนเจ็ดคูณกับรัศมีคูณกันสามครั้งเลยนะครับ นะโอเค ดวงจันทร์เส้นผ่านศูนย์กลางเท่านี้ครับแต่ R คือรัศมีนะแต่โจทย์ให้อะไรมาครับ โจทย์ให้เส้นผ่านศูนย์กลางมาแต่ในสูตรใช้อะไรครับใช้รัศมีใช่ไหม เพราะฉะนั้นให้เส้นผ่านศูนย์กลางมาอยากจะหารัศมีรัศมีคือการเอาเส้นผ่านศูนย์กลางมาหารสองนั่นเอง นะครับก็เอาตรงนี้เขาก็เลยเอามาหารสอง พอหารสองเนี่ยก็จะได้เป็น หนึ่งจุดเจ็ดสามห้า คูณสิบยกกำลังหกเมตรตรงนี้เราได้อะไรมาแล้วครับได้รัศมีหรือว่าตัว R มาแล้วถูกไหมจากนั้นเราก็จะเริ่มไปแทนค่าในสูตรนี้นะครับในสูตรนี้นะครับ อ่าพอแทนปุ๊บก็จะเป็นสี่ส่วนสาม โจทย์กำหนดให้พายเป็นยี่สิบสองส่วนเจ็ด นะครับแล้วก็รัศมีเมื่อกี้เราหาเสร็จแล้วก็เป็น หนึ่งจุดเจ็ดสามห้า คูณสิบกำลังหกแต่ในสูตรมันยกกำลังสามด้วยเห็นไหมครับ นะครับตรงนี้เนี่ยนะครับ มันยกกำลังสามอยู่เราใช้คุณสมบัติของเลขยกกำลังกระจายหรือเทคสามเข้าไปหาจำนวนแรกและ กระจายสามเข้าไปหาจำนวนที่สอง ตรงนี้ หนึ่งจุดเจ็ดสามห้า เมื่อยกกำลังสามแล้วเนี่ยจะมีค่าประมาณเท่ากับ ห้าจุดสองสอง และหกคูณสามก็จะได้สิบแปดนะครับจากนั้นเราก็จะคำนวณตรงนี้ออกมานะครับแล้วก็ปรับให้เป็นสัญญากร นะครับก็จะได้เป็น สองจุดหนึ่งเก้า คูณสิบยกกำลังสิบเก้านะครับปริมาตรหน่วยเป็นลูกบาศก์นะครับเพราะฉะนั้นปริมาตรของดวงจันทร์เนี่ยก็จะมีค่าประมาณ สองจุดหนึ่งเก้า คูณด้วยสิบยกกำลังสิบเก้าลูกบาศก์เมตรครับ นะครับ อีกสักตัวอย่างหนึ่งนะครับอีกสักตัวอย่างหนึ่ง นะอ่าเห็นไหม นะครับคราวนี้เขาพูดถึงจำนวนประชากรละนะครับประชากรไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ยนะครับมีค่าประมาณ หกจุดหกสอง คูณสิบกำลังเจ็ดคน นะครับถ้าประชากรหนึ่งคน กินข้าวเฉลี่ย ปีหนึ่งนะครับปีหนึ่งไม่ใช่กินวันเดียวนะครับเก้าสิบโลเนี่ยกินข้าวเนี่ยเฉลี่ย ปีละประมาณเก้าสิบกิโลกรัมนะครับจงหา ปริมาณข้าวสารที่คนไทยเนี่ยกินในปีสองห้าหกศูนย์ครับ อ่าหนึ่งคนกินเก้าสิบโล หกจุดหกสอง คูณสิบกำลังเจ็ดคนจะกินกี่โลเอามาทำอะไรครับ ถูกต้องเอามาคูณกันนะครับเอาสองตัวนี้มาคูณกัน พอคูณกันปุ๊บนะอ่ะก็จะเป็น หกจุดหกสอง คูณสิบกำลังเจ็ดแล้วก็คูณเก้าสิบ นะครับตรงนี้ไม่มีอะไรเลยข้อนี้ก็ง่ายพอสมควรนะครับก็เอาจำนวนนี้คูณจำนวนนี้ออกมานะครับได้ ห้าร้อยเก้าสิบห้าจุดแปด คูณสิบกำลังเจ็ดแต่ตรงนี้ยังไม่เป็นสัญญากรถูกไหมครับ ถ้าจะเปลี่ยนให้เป็นสัญญากรต้องขยับจุดไปทางซ้ายสองจุดนะครับก็เป็นจำนวนนี้ออกมานะครับ เพราะฉะนั้นข้าวสารที่คนไทยเนี่ยกินในปีหกสิบเนี่ยก็เป็นเท่านี้กิโลกรัมนะครับ นะ จากตัวอย่างนะครับจากตัวอย่างทั้งหมดเนี่ยนะครับซึ่งแสดงให้เห็นถึงการนำ สัญญากรเนี่ยนะครับไปใช้นะครับนักเรียนเนี่ยจะสามารถทำแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดสี่ ได้แล้วนะครับโดยใช้ความรู้ในเรื่องของเลขยกกำลังสัญญากรการดำเนินการระหว่างสัญญากรทำแบบฝึกหัดได้แล้วนะครับ
ก็จบกันไปแล้วสำหรับการนำความรู้ทางเลขยกกำลังไปใช้ในชีวิตจริง ซึ่งตอนนี้นักเรียนก็ได้เรียนจบในเรื่องของเลขยกกำลังไปแล้วนะครับ ในตอนหน้าเราจะขึ้นบทใหม่กัน บทใหม่ของเราจะพูดถึงจำนวนจริง แล้วพบกันนะครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education